สวัสดีค่ะนะคะมาพบกับเซลล์นับปฏิพัฒน์ออโต้นะคะวันนี้เราอยู่กันที่ร้านรถปฏิพัฒน์ออโต้นะคะที่กรุงเทพนะคะเขตหนองจอกนะคะถนนเลียบวารีนะคะก่อนถึงวัดทรัพย์สโมสรนะคะลูกค้านะคะเราอยู่กันที่เดิมนะคะวันนี้นะคะณมาแนะนำรถสวยๆนะคะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะลูกค้ารถที่อยู่ตรงหน้าณนี้นะคะคือ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ ตัว V ดี โฟร์ ดี นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดนึงนะคะว่ารถคันนี้จะสวยสักแค่ไหนเนาะนะคะด้านหน้านะคะที่กระจังนะคะเป็นโครเมียมนะคะ ใส่สเกิร์ตนะคะด้านล่างนะคะมีไฟตัดหมอกให้ลูกค้าบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะตัวนี้เป็น หน้าแชมป์นะคะหน้าแชมป์ปี สองพันสิบสอง นะคะยางใหม่นะคะยางใหม่สี่เส้นนะคะยางใหม่สี่เส้นนะคะแม็กเดิมโรงงานนะคะแม็กเดิมโรงงาน นะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะคิ้วกันสาดโอ้ชุดแต่งเต็มมากๆนะคะคันนี้มือจับโครเมียมนะคะ นี่เลยนะคะบันไดขึ้นเนาะอันนี้นะคะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ เป็นตัวโฟร์นะคะปี สองพันสิบสอง นะคะ อ่าแม็กใหม่นะคะยางใหม่เนาะ นะคะตัวนี้นะคะเป็น สามจุดศูนย์ วี นะคะ ดี โฟร์ ดี นะคะบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบรถเจ็ดที่นั่งสไตล์แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าลูกค้าไม่ผิดหวังนะคะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันสักนิดนึงเนาะ นะคะ ภายในนะคะคันนี้นะคะสีเทาตัดด้วยสีครีมนะคะ อ่าวิทยุนะคะลูกค้า นะเกียร์นะคะเกียร์โฟร์นะคะเกียร์ออโต้นะคะพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะลูกค้านะคะ บอกเลยนะคะว่าสวยมากๆนะคะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบรถเจ็ดที่นั่ง สไตล์แบบนี้นะคะ ไม่ผิดหวังค่ะลูกค้า ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน นะคะ พรมกระดุมสีน้ำตาลนะคะใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้แต่งสวยมากๆนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบรถเจ็ดที่นั่งนะคะ บอกเลยว่า ออกรถศูนย์บาทนะคะเครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะคะเครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะคะลูกค้า อ่ะ นี่เลยค่ะ อ่ะสวยขนาดไหน นะคะนั่งสบายกว้างขวางมากๆเลยนะคะลูกค้า อ่ะเครดิตดีฟรีดาวนะคะ วันออกรถนะคะถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวนะคะ อ่ามีกล้องถอยหลังให้ลูกค้าด้วยนะคะ อ่ะลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบรถสไตล์นี้นะคะอยากเป็นเจ้าของนะคะ รถเจ็ดที่นั่งนะคะสไตล์นี้นะ บอกเลยนะคะว่าไม่ผิดหวัง นะคะ นะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะติดต่อณที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะหรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ห้าเก้าแปด เก้าสองสี่เก้า นะคะ สอบถามรายละเอียดและเงื่อนไขในการออกรถนะคะ กับเซลล์ณได้เลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ สามารถจัดได้เท่าไหร่นะคะ รายได้เท่าไหร่ถึงจะออกรถคันนี้ได้นะคะ อยากได้รถเที่ยวปีใหม่นะคะ อยากได้รถใช้นะคะ ให้นึกถึงเรานะคะ ปฏิพัฒน์ออโต้นะ นึกถึงเซลล์ณนะคะ รถเรารับประกันให้ลูกค้านะคะ ประกันเครื่องเกียร์ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ หรือว่า หก เดือน ดับเบิลสมาร์ทฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่า หนึ่ง ปีนะคะ บอกเลยนะคะ ลูกค้าออกรถกับเราไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าสนใจนะคะ แอด ไอ ดี หรือโทรถามกันได้เลยนะ ว่าเงื่อนไขการออกรถนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง หรืออยากเดินทางมาดูรถนะคะ แอดไลน์ขอ location ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าไม่ผิดหวังนะคะ ขอย้ำตัวนี้อีกครั้งนะคะ เป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ นะคะ ตัว โฟร์ อ่า ตัว โฟร์ นะคะ เป็นรุ่น V นะนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบสอง ราคาที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจะได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ หรืออยากเป็นเจ้าของติดต่อกันมาได้นะคะ ฝากกดติดตาม YouTube นะคะ กดกระดิ่งกด Subscribe ให้นะด้วยนะคะ วันนี้นะลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ